เรียนท่านประธาน ที่เคารพ และ ผู้มีเกียรติทุกท่าน สวัสดีลูกๆชาวบุนะทุกคน ผมร้อยเอกปรัชณวงศ์ จำปา เป็นบิดาของนางสาวปรีชญาพันธ์ จำปา รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ได้มาร่วม พูดคุยในงานวันนี้ สำหรับ โรงเรียน Buranarumluk เป็นสถาบันที่ ท่านผู้ปกครองทุกยุคทุกสมัยให้ความไว้วางใจ เพราะฉะนั้น ผู้ปกครองมั่นใจในสถาบันนี้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ และโดยเฉพาะ เป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนบูรณะก็คือการหลอมรวม ทุกๆคน ยกตัวอย่างเช่นลูกๆผมก็เรียนอยู่ที่นี่3 คนในการหลอมรวมก็คือ ทุกคนเนี่ยเป็นสุภาพชนคนเก่งมีระเบียบวินัย จากการที่สังเกตลูกๆทุกคน แล้วก็ โรงเรียน Buranarumluk เนี่ยถ้าเปรียบเสมือน สิ่งก่อสร้าง สมมติว่าเราเห็นตึก100 ชั้นเนี่ย กว่าที่จะเห็นตึกพวกนี้อาจจะไปจบมหาลัยหรือว่า ประกอบอาชีพเป็นด็อกเตอร์อะไรเหล่านี้แต่ฐานราก ที่เป็นเสาเข็มเนี่ยเราจะมองไม่เห็นสิ่งเหล่านี้แหละคือที่โรงเรียน Buranarumluk ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ลูกๆทุกคน เสาเข็มมองไม่เห็นครับแต่ว่า ตึก100 ชั้นทุกคนมองเห็นเพราะนั้นทุกคนก็ พอมองนึกภาพออกถ้าเรามีเสาเข็มที่ดีอนาคตเราก็จะดีครับขอบคุณโรงเรียน Buranarumluk ครับ